วันนี้ วันนี้วันที่สิบ วันนี้วันที่สิบถูกแล้ว วันนี้วันที่สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เล่นที่ตลาดใหม่วัดตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง เล่นเรื่องตามรักตามล่าสบายกับพี่บาง
คนรักเด็ก
ไอคนรักเด็ก
ไอ้ยาวหล่อมากวันนี้
ใช่พี่ยาวหล่อจัด ชุดใหม่หล่อจัด
อย่านะน้อยยังอ่ะดีไม่เหนื่อย
นางนางเอกนางนางเอกเล่นนิดเดียว
ใช่ดีไม่เหนื่อย ดีไม่เหนื่อย
ฮะนางเอกเล่นนิดเดียววันเนี้ย
แต่พรุ่งนี้ร้องพรุ่งนี้เล่นเยอะ พรุ่งนี้ร้องเยอะ
เหรอ
พรุ่งนี้ร้อง
พรุ่งนี้ไม่ได้มาสิ
ด้วยการไร่รำเสมอพระมา ใครสม กับเป็นลิเกห้ารอหนึ่งร้องสองรำสามเร็วสี่สาระห้าตลก ติดตามชมให้จบจากในท้องเรื่องศึกรักนักรบ
ดูแลพระบิดาด้วย ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ ต้องเจจัดแต่งกองทัพ เคลื่อนทัพ
ามเจ้าไกล พวกพ้อง ถ้าหากพี่นี้ ไม่มีน้อง คงเศร้าเฝ้าห้อง ห่อเหี่ยว ไปแห่งหนใด จำไว้คนดี อย่าลืม สามี คืนเดียว
ขอให้เจ้าปลอดภัย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระ ธรรมคำสอน พระสงฆ์สาวกบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองร่มโพธิ์ทอง แห่งประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูศรัทธาบุญญกิจ เจ้าคณะตำบลปลายกลัดเจ้าวาดวัดทางหลวงรักษาการแทนเจ้าวาดวัดบางซ้ายในประธานคณะกรรมการครับคุณสมชัยหาราวีคณะกรรมการทุกๆท่านที่จัดงาน หาทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่งมาในงานปิดทองหลวงปู่ยวงชั้นโทหลวงพ่อไวยอินทวังโสขอได้รับความขอบคุณจากผู้บริหารทีมงานคุณพี่ปัญญาดวงใจพระเอกคู่นำผู้น้องอดิเทพพระเอกผู้นำคู่พี่น้องแบดฟ้ารุ่งโบอัญมณีและศิลปินในทีมงานพร้อมทั้งวงดนตรีปี่พาทย์ออฟแอฟดนตรีไทยคุณตาสังพระไลท์แอนด์ซาวขอให้รวย
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายแฟนบูมลาก่อนลาก่อนลาก่อน
อ๋อฮะ